ชวนคิดก่อนซื้อ สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะไปฟังพัดอ่านบทร้อยกรองกันบ้างนะครับ เรามาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจกันก่อน เริ่มจาก ของเล่น หมายถึง ของสำหรับเด็กเล่นเพื่อให้สนุกหรือเพลิดเพลิน ขนม หมายถึง อาหารที่เป็นของหวาน ลูกอม หมายถึง น้ำตาลทำเป็นก้อนกลมสำหรับอมเป็นของหวาน ฟันผุ หมายถึง โรคฟันที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียทำลายฟัน มีอาการปวด ไอติม หมายถึง ของกินทำด้วยน้ำหวาน กะทิ หรือนม ทำให้ข้นด้วยความเย็น เรามาฟังบทกลอนของพัดกันบ้างนะครับ
ผมจะอ่านเรื่องชวนคิดก่อนซื้อให้ฟังนะครับ เรื่องชวนคิดก่อนซื้อ
ตลาดร้านห้างจัดวางสินค้า สวยงามแปลกตา น่าซื้อมากมาย รองเท้าเสื้อผ้า ของเล่นเจ้าเอ๋ยชวนซื้อจังเลยอยากใช้อยากได้ ขนมลูกอม ชวนชมชวนชิม น้ำหวานไอติมชวนกลืนน้ำลาย กินกันเข้าไป ไม่นานเงินหมด รู้ตัวสลด ฟันผุฟันหาย ก่อนซื้ออันนั้น ก่อนซื้ออันนี้จำเป็นต้องมีหรือแค่อยากได้ ก่อนซื้อข้าวของ ลองคิดอีกครั้งใช้จ่ายระวังชีวิตสบาย
เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ สนุกไหมครับ แล้วน้องๆอย่าลืมเอาข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ